ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ เมื่อกี้ก็ไปแถลงข่าวกันข้างล่าง เอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนสภาเนี่ย มันอะไรเกิดขึ้นในประเทศไทยผมไม่รู้ ท่านประธานดูแลไม่ไหวหรอกครับทุกคนต้องช่วยกัน โอเคนะครับเดี๋ยวถ้ามีปัญหาต่างๆก็ตามผมก็มอบหมายให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้ชี้แจง ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ เมื่อกี้ก็ไปแถลงข่าวกันข้างล่าง เอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนสภาเนี่ย มันอะไรเกิดขึ้นในประเทศไทยผมไม่รู้ ท่านประธานดูแลไม่ไหวหรอกครับทุกคนต้องช่วยกัน โอเคนะครับเดี๋ยวถ้ามีปัญหาต่างๆก็ตามผมก็มอบหมายให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้ชี้แจง ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ เมื่อกี้ก็ไปแถลงข่าวกันข้างล่าง เอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนสภาเนี่ย มันอะไรเกิดขึ้นในประเทศไทยผมไม่รู้ ท่านประธานดูแลไม่ไหวหรอกครับทุกคนต้องช่วยกัน โอเคนะครับเดี๋ยวถ้ามีปัญหาต่างๆก็ตามผมก็มอบหมายให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้ชี้แจง